สวัสดีค่ะ หลายๆ คนคงจะรู้จักเวย์โปรตีนตามสื่อต่างๆ หรือเคยได้ลองใช้มาบ้าง แต่เวย์โปรตีนคืออะไรวันนี้หมอจะมาให้คำตอบค่ะ เวย์โปรตีนเป็นโปรตีนที่สกัดจากนมนะคะ ซึ่งปกติในนมเนี่ยเมื่อสกัดออกมาจะมีโปรตีนชนิดที่เรียกว่าเวย์กับเคซีน เวย์เนี่ยจะมีกรดอะมิโนที่ร่างกายต้องการครบถ้วน และดูดซึมง่าย จึงเหมาะนำมาใช้เป็นตัวเสริมสำหรับในผู้ที่ได้รับโปรตีนไม่เพียงพอหรือต้องการมากกว่าปกติค่ะ จริงๆ แล้วเวย์โปรตีนมีความหลากหลายมาก แต่โดยหลักๆ แบ่งเป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆ ค่ะ 1. เวย์โปรตีน concentrate ก็คือเวย์ที่สกัดมาจากนมโดยเข้มข้น ยังไม่ได้สกัดอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายเท่าไหร่นัก ต่อมาก็คือเวย์โปรตีน isolate ตรงนี้จะมีขบวนการสกัดทำให้น้ำตาลแลคโตสเอาออกไป แล้วก็ไขมันเอาออกไปทำให้กลุ่มนี้มีปริมาณโปรตีนสูงที่สุดคาร์โบไฮเดรตต่ำ ต่อมาก็คือกลุ่มเวย์โปรตีน hydrolysate ตามชื่อก็คือการย่อย โปรตีนเวย์ที่ผ่านการย่อยอาจจะมาจาก concentrate หรือ isolate ที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นนำมาผ่านการย่อยทำให้การดูดซึมง่ายขึ้นค่ะ คนที่เหมาะกับการกินเวย์โปรตีน 1. ผู้สูงอายุซึ่งมักจะไม่สามารถรับประทานอาหาร โดยเฉพาะกลุ่มโปรตีนได้เพียงพอ ก็อาจจะใช้เสริมได้ 2. ในกลุ่มคนที่ออกกำลังกาย นักเล่นกล้ามก็มักจะนิยมใช้เวย์ในการเสริมสร้างกล้าม ซึ่งตรงนี้เรามาใช้กับผู้ที่กำลังจะลดน้ำหนักตัวได้เช่นกันค่ะ อันดับ 3 คือผู้ป่วยที่มีโรคเรื้อรัง กลุ่มที่มีโรคเรื้อรัง เช่น ในโรคไตก็มีการฟอกไต จะมีการเสียโปรตีนไปจากการฟอกไตก็ต้องได้รับโปรตีนเสริม และกลุ่มที่เป็นโรคมะเร็ง ซึ่งจะมีการใช้พลังงานและโปรตีนเสียไปจากตัวโรค ก็จำเป็นต้องได้รับการเสริมค่ะ ถึงแม้ในอาหารปกติจะมีโปรตีนอยู่แล้ว แต่บางครั้งการกินได้ไม่เพียงพอ การเสริมด้วยเวย์ซึ่งดูดซึมง่ายและมีกรดอะมิโนครบถ้วน ก็อาจจะจำเป็นมากกว่าค่ะ
Mega, we care.